นั้นตัวพี่พิมพ์จะชันขึ้นมาได้นะเบิ้งนิดเดียวพอดูปั๊บแล้วก็ไอเนี่ยมันอีชั่ว
ไอ้นี่มันอีชั่วอีอัปรี
ไอเนี่ยมันอีชั่วอีอัปรีตัวไหน
ตัวไหน ที่มันเอาผู้ชายมานอนอยู่บนห้องฉัน
ที่ล่า ห้องนอน บนเตียงนอนของฉัน
บนเตียงนอนของฉัน
นี่เข้าไปหาเขาเปล่านะเปล่านะคือพยายามอธิบายมากลับเปล่านะแกไม่ได้ทำ
เปล่านะ เปล่านะแขไม่ได้ทำ แขไม่ได้ทำ
ตบอีกทีนึง เอาถนัดอันนี้แล้วแต่พี่เจมส์ถนัดถ้าหลังมือก็ไปทางนู้น อย่างนี้ก็ได้หัว เดี๋ยวนะถ้างั้นพี่พิมพ์ออกมามากหน่อยออกมาเยอะเพื่อถ้าตบนี้แล้วให้พี่พิมพ์มาเกาะอยู่นี้ นะออกมาเยอะปึ้ง อ่ะฮะโอเคพอตบปั๊บ ตบปั๊บแล้วก็
อีเลว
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 ถ้างั้นตบหัวพี่เจมส์ไปนู่นเลยตบเสร็จมาใส่หน้านี่อีเลว
อีเลว
โอเค
ชั่วแกมันเลี้ยงเสียก็สุข
แกทำอย่างนี้กับฉัน
นั่นแหละนะ
อย่าทำอย่างนี้กับฉัน
ในบ้านของฉันได้
ในบ้านของฉันได้ยังไง
ในบ้านของฉันได้ยังไง
อันนี้แย่ไปไม่ไหวแกไม่รู้เรื่องร้องไห้อยู่นี่แกไม่รู้เรื่องคุณสายเข้าใจผิด
คุณเรืองสายเข้าใจผิด
ต้องมีใครแกล้ง
ต้องมีใครกลั่นแกล้ง
ต้องมีใครกลั่นแกล้งแขแน่ๆ
ก้าวเข้าไปใกล้
ใครเหรอ
ก็ไอ้ชวาไง
ต่อยชวานเนี่ย
มันปูยี่ปูยำแก
มันปู้ยี่ปู้ยำแก จนเหลือแต่ซากเน่าๆทิ้งเหลือไว้ฉันเนี่ย
อีกเร็ว
เร็ว
เร็วทั้งหญิงทั้งชาย
เร็วทั้งหญิงทั้งชายเลย
ได้อีกทีได้นะอีกทีนึงให้ลงไปนะเร็วทั้งหญิงทั้งชาย
เร็ว
หรือจะผลักไปก็ได้นะอะไรสักอย่างนะอะไรวงเวียนเปิ้งเนี่ยเท่านั้นแหละครับจบตรงนั้น
เร็วทั้งหญิงทั้งชาย
โอ้ย
ได้หมดนะ
โอ
เล่นสองที่อีกทีก็ไขว้
้
handheld เลยนะ เดี๋ยวก็เลือกเอาใครอะไรไหนไปด้วยกันอย่างเงี้ย นะฮะ
blocking เบาๆเลย
ลงที่